สวัสดีพี่น้องนะครับ อาต๊ะทีมดินโนนศิลานะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Sk75 นะ วันนี้ไม่ได้ถมดินนะครับ วันนี้ผมมาปั้นคันแทนา <laughs> ผมมาแก้คันแทนานะครับ ก็คืองานส่วนนี้เนี่ย คือชาวบ้านเขาแบ่งที่ขายนะครับ เขาแบ่งแยกที่ดินตัวเองเป็นสี่แปลงนะครับ ไว้ขายนะครับ ผมก็เลยมาย้ายคันแทนานะครับ อันนี้ก็คือมันตกท้องช้างนะครับ ผมจะให้ดูแนวนะครับ ที่ผมมาทำวันนี้นะครับ ผมดึงเชือกไว้แล้วแหละนะครับ ใช้วิธีการดึงเชือก เพื่อให้รถแมคโครเห็นนะครับ ว่าเราทำงานเรา เนี่ยนะครับ ผมดึงเชือกไว้ สังเกตเห็นเนาะนะครับ ผมดึงเชือกเอาไว้แล้วนะครับ ให้แมคโครได้สังเกตง่ายๆนะครับ เวลาทำงานนะครับ ก็วันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านหนองกุงนะครับ ซึ่งก็เขาเรียกว่าประกอบกับความโชคดีด้วยนะครับ ที่เอารถมาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ แล้วก็เอามาเช็คความเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าพอดีมีชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนี้นะครับ เขาแบ่งแยกที่ดินกันพอดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของต๊ะนะครับ ที่ได้มาทำงานในเขตอยู่ใกล้ๆรถตัวเองไม่ได้ย้ายไปไหนด้วยนะครับ เดินลงมาจากตรงนู้นนะครับ เดินลงมาจากตรงนั้น เดินลงมานี่นะครับ ไอ้หนึ่งเสร็จแล้ว ไอ้ตรงนั้นนะครับ ทำเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอยู่นะครับ ว่าต๊ะส่งงานตรงนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ก็งานตัวนี้นะครับ อาต๊ะนะครับ รับนะครับ ตอนนี้นะ รับปั้นคันแทนา แก้คันแทนานะครับ ย้ายคันแทนานะครับผม งบประมาณนะครับ หรือว่าปั้นใหม่นะครับ ไม่ได้ย้ายเนาะ ขออภัย เขาเรียกว่าปั้นใหม่นะครับ นี่มันคือใกล้ๆกันเองนะครับ มันอยู่ย้ายมาแค่ช่วงเดียวนะครับ ช่วงคันแทนาเดียว ก็เลยได้ในงบประมาณที่ไม่แพงนะครับ 100 เมตรนะครับ 100 เมตรนะครับ อาต๊ะทำอยู่ตอนนี้นะครับ 100 เมตรต่อ 5,000 นะครับ 100 เมตร 4 ถึง 5,000 นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ถ้ามีต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็น 5,000 นะครับผม แต่ว่าถ้าไม่มีต้นไม้ถ้าเป็นที่โล่งๆนะครับ ก็ในราคา 4,000 นะครับ 100 เมตร 4,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเอาไปทำ 100 เมตรเนี่ยนะครับ เอาไปทำแค่ 100 เมตรนะครับ ไม่เกิน 100 เมตรนะครับ ก็อาต๊ะก็จะขอค่าขนย้ายด้วยนะครับ เพราะว่างานมันน้อยนะครับ งานมันน้อยมันก็จำเป็นที่ต้องช่วยเหลือกันนะครับ เรื่องของการขนย้าย แต่ถ้าเกิน 200 เมตรขึ้นไปนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ อาต๊ะทำให้โดยที่ไม่มีค่าขนย้ายรถแน่นอนนะครับ แต่ถ้ามันน้อยจริงๆนะครับ ไม่ใช่อะไรอ่ะ อย่าให้อาต๊ะต้องมาแบกเป็นต้นทุนของต๊ะเองอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าแค่งานน้อยแล้วนะครับ ปริมาณงานน้อยแล้วเนี่ยนะครับ ค่าจ้างอะไรมันก็ไม่ได้มากมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็ส่วนนี้อาต๊ะก็จะมีค่าขนย้ายของอาต๊ะอยู่ในราคาแล้วแต่ใกล้ไกลนะครับ ถ้าอยู่บริเวณใกล้ๆเนี่ยก็อยู่ที่500นะครับ อยู่ในช่วง10 กิโลนะครับ อยู่ที่500แต่ถ้าเกิน10 กิโลไปนะครับ อาจจะขอลดหลั่นเพิ่มนะครับ ธรรมดานะครับผม100 200ตามระยะทางที่มัน อาจจะใกล้ไกลขึ้นนะครับ เนี่ย นะครับ ก็สนใจนะครับโทรติดต่อต๊ะได้นะครับ ทั้ง สองเบอร์เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้ต๊ะดูงานก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปของต๊ะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไว้ในช่องทางนี้ด้วย นะครับบอกเจ้าป๋อมก่อน ป๋อม เออ นี่แหละให้ตีนคู่มันลงมาหอดนี่แหละก็ยังเครื่องเข้ามา โอเค โอเคนะครับถ้าใครอยากได้งานนะครับโทรหาต๊ะได้นะครับ ตลอด24 ชั่วโมงนะครับผม